หนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็คือ นาซาปล่อยยานอวกาศ Perseverance ขึ้นสู่อวกาศแล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมสำรวจดาวอังคารค่ะ เป็นหนึ่งในภารกิจที่ต้องการที่จะรวบรวมข้อมูลความเป็นไปเกี่ยวกับดาวอังคารให้มากขึ้น เพื่อประโยชน์สำหรับมนุษยชาติด้วย ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
Release. And liftoff. As the countdown to Mars continues, the perseverance of humanity launching the next generation of robotic explorers to the red planet.
ยาน Perseverance ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ จากฐานปล่อยจรวดณแหลมคานาเวอรัล รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา
And Atlas P U has gone to closed loop control.
ในวันที่ สามสิบกรกฎาคม เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาในไทย โดย จรวด Atlas ห้า
And coming up on two and a half minutes into flight, uh,
มีเป้าหมาย เพื่อสำรวจร่องรอยของสิ่งมีชีวิต
the R D one eighty is well.
โบราณบนดาวอังคาร
And we have good indication of takeoff.
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติรายงานว่า Perseverance นอกจากจะมีรถโรเวอร์ Perseverance ไปสำรวจแล้ว ยังมีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เป็นกล้องสมรรถนะสูงหลายชิ้น และครั้งนี้ก็เดินทางไปพร้อมกับเพื่อนเฮลิคอปเตอร์ตัวน้อยที่ชื่อว่า Ingenuity ที่แปลว่าฉลาดเฉลียวค่ะ เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่จะทดลองบินบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ช่วยให้เห็นสภาพบรรยากาศของดาวอังคาร ในมุมมองที่แตกต่างออกไป เฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ขนาดกระทัดรัดค่ะ น้ำหนักเพียง หนึ่งกิโลกรัมแปดขีด แต่เปี่ยมไปด้วยความสามารถที่เกินตัว เป็นนวัตกรรมการสำรวจแบบใหม่ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของมนุษย์ Ingenuity บินได้ครั้งละ สาม นาที และใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ Ingenuity จะเป็นอากาศยานลำแรกที่ควบคุมการบินบนดาวเคราะห์ดวงอื่น การควบคุมการบินบนดาวอังคารนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ เนื่องจากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีความดันน้อยกว่าชั้นบรรยากาศของโลกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การบินด้วยใบพัดในสภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้ Ingenuity ต้องมีใบพัดขนาดใหญ่ และหมุนเร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ที่บินบนโลก อีกทั้งยังต้องเผชิญกับความเย็นยะเยือกที่หลุมอุกกาบาต Jezero Crater ที่มีอุณหภูมิประมาณลบเก้าสิบองศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งอากาศจะหนาวแบบนี้ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ขณะที่ทีมควบคุมได้ทำการทดสอบที่สภาพจำลองอุณหภูมิบนดาวอังคารแล้วค่ะ และก็เชื่อว่า Ingenuity จะสามารถทำงานได้อย่างที่คาดไว้ สำหรับยาน Perseverance จะลงจอดบนดาวอังคารในอีก เจ็ด เดือนข้างหน้า คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากภารกิจลุล่วงไปด้วยดี Ingenuity จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะทะยานขึ้นบินบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ขณะที่รถ Perseverance จะให้ข้อมูลกับดาวอังคารได้มากขึ้น และต่อยอดไปสู่การสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆต่อไปด้วย มณีนาถอ่อนพันนา ThaiPBS รายงาน